นี่กลับมาเรื่องของการดูแลตัวเองบ้างการดูแลตัวเอง
ครับ
คุณเป็นคนดูแลตัวเองไหม
ถามพี่พุทธก็ได้ค่ะไม่ค่อยอาบน้ำมา
เออ เออซกมกมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
คือด้วยความที่เราเหมือนมีชีวิตเร่งด่วนแล้วการนอนของเราสำคัญ
เออใช่ไว้ลืมไป
คือเจ๊ว่าจะเป็นคนดูแลตัวเองเร็วมากอย่างเช่นสมัยก่อนเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่
เจ๊จะอาบน้ำก่อนนอนเช้ามาจะไม่อาบแหละแบบวันนี้มาหาอาจะก็ให้เกียรติอามากอาบน้ำมา
เออ
ปกติจะไม่อาบนะ
นี่อาบแล้วใช่ไหม
ปกติไม่อาบนะ
เออเออเออ
จะมาหาอานี่จะอาบ
เชื่อว่าเดียบังคับมากกว่าว่าเดียบอกว่าเดียมาเจออาต่อยเดียอาจ่อยแล้วมาใกล้ๆนะเธออืม
ใช่ ใช่แล้วเขาต้องเป็นคนคอยดูจะอาบน้ำยังกินยายังนอนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะเหมือนเด็กแหละเราสนุกไงเราก็เป็นหมอเราก็แบบเอ้ยอันนี้ไม่เป็นไรหรอกไม่สกปรกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ เออ เออใช่เรารู้
ใช่แต่ว่าเราเน้นเรื่องการดูแลตัวเองแบบเรื่องกินเรื่องนอนอะไรอย่างเงี้ยกินน้ำแต่นอนเนี่ยมันทำยาก
อืม อืม
ใช่ก็ตอนนี้ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีขึ้นค่ะรักษาความสะอาดตัวเองมาก
อืม ความสวยงาม ความเป็นโทษนะนี่พูดจากใจจริงเขาก็พูดเขาบอกเธอผู้ดีผู้ดีซึ่งฉันเชื่อเธอจริงๆเธอไม่ว่าจะผิวพรรณไม่ว่าจะการแต่งตัวว่าอะไรก็ตามและการปฏิทินโฉมเขาเนี่ยดูแลอะไรเป็นพิเศษยังไงต้องยังไง
ได้เลยค่ะ กลิ่นค่ะกลิ่นมันสำคัญมากค่ะเพราะว่าสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี้ยเราไม่ได้แคร์เรื่องนี้มากไงแล้วพอบางทีพอเราเจอคนที่เราชอบอย่างเงี้ย
เออกลิ่นเหรอเออเออ ยังไง อืม
เราจะเริ่มขาดความมั่นใจแล้ว
อ๋อ
อย่างเงี้ยกลิ่นปากถ้าเรามีกลิ่นปากเราไปคุยกับใครใกล้ๆเราก็จะเริ่มเสีย self ใช่ไหมคะกลิ่นตัวกลิ่นตรงนั้นก็สำคัญ
อืม อืมอืมอืม
ยิ่งเราเป็นคนพุบพับพุบพับพุบพับ
เออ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 
นึกออกไหมไม่ใช่นั่งปุ๊บ ฟุ้งกระจายอย่างเงี้ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
โอ้โหตายแล้ว
มันก็จะขาดความมั่นใจเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไรที่มาดูแลตรงจุดซ่อนเร้นหรือว่ากลิ่นตัวอย่างเงี้ยจะให้ความสำคัญมากเคยเป็นไหมชอบดมกลิ่นคนที่เรารักเราจะจำคนที่รักจากกลิ่นอ่ะคนที่เรารักมันจะมีกลิ่นเนื้อแล้วเราชอบดมกลิ่นเขาอ่ะอันนี้พูดจริงๆไม่ได้โม้หรืออะไรนะจะเคยแบบว่ามีกิ๊กกักสมัยก่อนเงี้ยก็คือถูกใจหมดเลยดมแล้วแบบเนื้อมันไม่หอมอ่ะ
เออ อืม เออ
มันกลิ่นมันไม่ใช่สำหรับเราอ่ะแล้วมันก็คือไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่มันขัดใจตลอดเวลา
อ่า
อ๋อเหรอ
แต่พอเจอคนที่ใช่เนี่ยทุกอย่างมันก็แบบเนื้อก็หอม
แล้วเขาเคยชมไหมว่าเราหอมอ่ะ
เขาชอบเขาจะ
อุ้ยตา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 ย
ถึงแม้จะไม่ค่อยอาบน้ำแต่เขาก็ชอบ
โอ้โหใช้อะไรใช้อะไร
เจ๊ยบของเจนนะคะดูแลเรื่องกลิ่นเนี่ยก็ Madame Fin อยู่แล้วน้ำหอมที่ทุกคนก็ใช้พี่พุทธก็ใช้แต่สำหรับเจ๊เป็นผู้หญิงเราก็ต้องดูแลส่วนจุดซ่อนเร้นเราเป็นพิเศษเจ๊ก็ใช้เป็นมูสยินดีที่ดูแลตรงนั้นเพราะมันต้องอ่อนโยนไม่ใช่เราไปเอาแฟบเอาอะไรมาล้างมันไม่ได้
อืม เออเออ อ๋อ พูดซะอยากกลับบ้านเลยครับโอ้โห
ไม่ได้เราต้องดูแลไม่ใช่แบบหุยฉันเหม็นฉันเอาแฟบมาสาดเงี้ยมันไม่ได้มันอันตรายเนาะเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะกับจุดซ่อนเร้นแล้วก็อ่อนโยนแล้วก็แบบไม่ได้แบบปรุงแต่งเยอะให้มันเป็นธรรมชาติของมัน
โอ้เออ เออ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  happy กับเราเลยล่ะ
ถูกต้องค่ะ
คุณ
ครับ
ดูแลยังไง
ออกกำลังกายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นโภชนาการจุ๋ยก็จะคอยดูแลให้ว่าที่รักกินทานนี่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 
คุณอืม อืม เออเออเออ
ดีเสื้อผ้าก็มีแบบซื้อให้บ้างที่รักไปงานใส่ชุดนี้ไปทำบุญใส่ชุดนี้ดี
อืม อืม อืม
น้ำหอมกลิ่นอะไรเงี้ยครับจุ๋ยก็จะให้ความสำคัญเรื่องของกลิ่นเหมือนกันนะครับตอนที่เราได้กลิ่นจุ๋ยในตอนที่จุ๋ยเปลี่ยนน้ำหอมเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เธอรู้สึกว่าเธอแบบบุคลิกเปลี่ย
อืม เออ
นไปเธอไปทำอะไรมาอ๋อเขาก็บอกว่าเขาใช้น้ำหอมลองใช้น้ำหอมของ
เออ
Madame Fin
อืม
เออ
แล้วเขาใช้แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมันหอมแล้วพอมันอยู่บนตัวเขาเรารู้สึกว่ากลิ่นเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนแล้วชีวิตเขาก็เปลี่ยนเพราะว่าเราเข้าไปใกล้เขามากขึ้นเพราะว่า
อ๋อ
เราเป็นคนติดดมกลิ่นเหมือนที่หมอเจี๊ยบ
อืม
อ๋อ
บอกนะฮะเราก็จะชอบดมตรงคอตรงหูตรง
เออ
เฮ้ย
ซอกจมูกอะไรแล้วเราก็อ๋อที่รักใช้อันนี้ใช่ไหมเราก็เลยลองฉีดตอนนั้นจุ๋ยใช้
มัน อืม
Madame Fin เป็น Fin in Love
อ๋อ
ตัวสีแดงอันนี้กลิ่นเขาก็จะมีโทนเป็นแบบ fruity
อืมหวาน
อ๋อ
หวานๆแล้วเราก็ถามว่าเฮ้ยที่รักอันนี้ผู้ชายฉีดได้ไหมเขาบอกว่าอ๋อน้ำหอม
หวาน
Madame Fin เป็นยูนิเซ็กผู้ชายก็ฉีดได้
อ๋อ
มาผมก็ลองมาฉีดบนตัวผมมันก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผมเวลาไปออกกำลังกายเหงื่อออกเมืองไทยเป็นแบบประเทศอากาศร้อน
อืม
เหงื่อออกผสมกับน้ำหอมมันก็ยังเป็นแบบเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกันครับคุณอา
ได้ใจเหมือนกัน
ใช่
อืม
ทุกวันนี้มีความสุขมากไหมครับ
มีความสุขมากครับ
ผมดูยังไงฟังไงก็แต่ผมเชื่อว่าใครฟังก็มีความสุขนะฮะวันนี้เป็นทอล์กโชว์ที่มีความสุขจริงคุณมีความสุขมากไหมครับ
หนูดีใจที่มาเจออาด้วยเพราะว่าจริงๆเจ๊ยบคิดอยากกลับมาหาอานานแล้ว
โอ้ปากหวานปากหวาน
<laughs>
จริงๆแต่ไม่มีโอกาสเลยเพราะว่าเจ๊ยบจำได้เป็นรายการแรกที่เจ๊ยบมาออกแล้วรู้สึกว่า
จริง อืม
Impact มาก
อืม
คือคนเหมือนกับยังไม่ได้รู้จักเจี๊ยบตอนนั้นแล้วพอได้มาเจออาวันนั้นทุกคนรู้แนวคิดรู้ทุกอย่างเลยเจี๊ยบเลยรู้สึกขอบคุณอาที่วันนั้นได้มาให้เจี๊ยบแบบคุยถึงเรื่องที่เจี๊ยบอยากทำแล้วมันเหมือนมันตอบโจทย์จริงๆอ่ะขนลุกเพราะว่าพอทุกครั้งคนก็จะจำได้แล้วก็เลยเชื่อมั่นเจี๊ยบในวันนี้ค่ะ
อืม รู้ไหมผมบอกคุณนะผมเห็นคุณตอนนี้ทุกวันนี้ดูรายการคุณดูบ้านคุณอะไรต่างๆผมพูดกับทุกคนเลยทุกคนบอกโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ผมบอกผู้หญิงคนนี้ห้าวแรงแกร่งแต่จริงใจ
อืม
ผมพูดคำนี้จริงๆห้าว แรงแกร่งแต่จริงใจอันนี้คุณสำหรับคุณผมพูดทุกครั้งเลย
ครับ
น่ารักน่ารักใครได้ไปมีความสุขเป็นบ้า และจุ๋ยเขาก็พูดอย่างนั้น
ครับขอบคุณครับอา
น่ารักจริงๆ
ครับ
ดีใจมากทั้งสองคนที่มาร่วมรายการกับเราดีใจจริงถ้ามีอะไรอยากจะบอกผู้ชมอยากจะฝากอะไรกับผู้ชมเอาไม่ต้องยาวสั้นๆอยากจะฝากอะไรกับผู้ชม เรื่องอะไรก็ได้ในโลกนะแล้วแต่อยากจะพูดอะไร
ผมฝากเรื่องความรักแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าถ้า วันหนึ่งต่อให้คุณแบบใช้ชีวิตเหลวแหลก เจอคนอะไรเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเจอคนที่ใช่แล้วจริงๆอ่ะดูแลเขาให้ดีอย่าปล่อยให้เขาหลุดมืออย่าทำลายความรู้สึกเขา เพราะว่าชีวิตนี้คุณอาจจะไม่ได้เจอคนแบบนี้อีกแล้วก็ได้
โอ้โหคุณครับ
ของเจนนะคะก็โดยส่วนตัวเป็นหมอฉุกเฉินก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตทุกวันกับคนรอบข้างอ่ะด้วยความไม่ประมาทเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เรายังจะมีชีวิตไหมหรือว่าอีกครึ่งชั่วโมงอีก1ชั่วโมงมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ได้ที่ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนอ่ะรู้สึกว่าวันนี้ฉันได้ใช้ชีวิตทุกอย่างอย่างคุ้มค่าแล้วก็ทำดีกับคนรอบข้างเพราะเราไม่สามารถกลับไปแก้อดีตได้ค่ะ
สองคนนี้สุดยอดจริงนะท่านผู้ชม ผมเป็นพิธีกรนะผมจะต้องสรุปอะไรสักอย่างแต่ผมอยากจะสรุปว่า คำที่เขาพูดทั้งสองคนเลยเอาไปใช้เถอะครับมันมีค่าที่สุดอย่าปล่อยให้คนรักของคุณต้องเศร้าหมอง อย่าปล่อยให้สิ่งดีๆในชีวิตของคุณต้องหลุดมือไปถ้าคุณเจอแล้ว อีกข้อหนึ่งก็คือ ทุกเวลาของชีวิตนะมันฉุกเฉินจริงๆนะคุณไม่รู้เวลาหรอกไม่รู้เวลาหรอกอะไรจะเป็นอะไรจงทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในปัจจุบันนี้ดีเจพุทธและหมอเจี๊ยบครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาครับ
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณดีเจพุทธคุณพุทธิชัยเกษตรศิลป์และ หมอเจี๊ยบของผมคุณแพทย์หญิงลลนาก้องธรณินทร์ขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการขอบคุณจริงๆ
โอ้ขอบคุณอาค่ะ
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
ับผม
เลยค่
มากครับ
คุณอาครับสำหรับรูปหล่อๆแล้วก็หมอเจี๊ยบรูปสวยๆนะครับวันนี้ผมกับหมอเจี๊ยบก็มีของมาฝากคุณอาเหมือนกัน
ะ
ขอบคุณมากครับ
นะครับถือว่าเป็นการสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไปเลยนะครับจาก
ครับผม
Madame fin นะครับมอบให้คุณอาไปเลยทั้งเซตเลยนะครับแล้วก็มีมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับเป็นเหมือนเซตของขวัญปีใหม่นะครับเพราะว่าโปรโมชั่นนี้หมอเจี๊ยบคุ้มมาก
ครับ
สุดๆ
อยากให้ทุกคนนะครับได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา add ไลน์กันไว้ได้ก่อนเลยนะครับก็ใครที่หยิบมือถือขึ้นมาแล้ว add ไลน์มาที่ @fin16 นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับสามารถจดไปได้เลย 02-114-6466 นะครับวันนี้พุทธกับหมอเจี๊ยบครับมีของขวัญปีใหม่ครับเป็นน้ำหอมขวดสีดำอันนี้นะครับ Sensuous นะครับแล้วก็น้ำหอมสีแดง2ขวดนี้นะครับปกติราคารวมกันเกือบ 3,000 บาทนะครับวันนี้ลดเหลือเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมโทรเข้ามาตอนนี้นะครับเราจะแถมฟรีน้ำหอมผู้ชายสีส้มนะฮะไลท์อันนี้ให้อีก1ขวดมูสยินดีนะครับอีก1แพ็คแล้วก็แถมฟรีครับอีก1เซตใหญ่เลยนะฮะนี่ครับ Smiley Set นะครับประกอบไปด้วยทิชชู่เปียก2อันถุงมือ3อันนะครับเสื้อยืดอีก1ตัวเท่ากับว่าโปรโมชั่นนี้ซื้อ2แถม8ได้ไปทั้งหมด10ชิ้นนะฮะปกติราคานี้เกือบ 8,000 บาทนะครับแต่ว่าวันนี้จ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มมากๆสำหรับเซตนี้นะครับ
ครับ
คุ้มจริงๆค่ะวันนี้นะคะบอกคุณผู้ชมว่าคุ้มมากๆโทรเบอร์นะคะ
ครับ
021146466 หรือ add ไลน์ไปที่ @fin16 ค่ะ
ขอบคุณมากๆทั้งคู่ฮะ
ครับ
ผมเห็นด้วยจริงๆฮะเห็นด้วยว่าคุ้มจริงๆผม
คุ้มมากค่ะ
คุ้มมากครับอา
เห็นผมตกใจฮะผมนึกว่าเขาทำอะไรผิดสักอย่างแน่นอนนะ
ถือว่าเป็นของขวัญให้กับทางคุณผู้ชมที่ติดตามรายการด้วยครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆครับ